โอเค
You see the bus over there on the
อ่าฮะโอ้ yeah.
คืออะไรนะ
สวยมากค่ะ อากาศยามเช้า ที่นี่ประเทศบัลแกเรียนะคะ ชาวบ้านก็มาเก็บกุหลาบ กุหลาบอันนี้เขาสำหรับทำเป็นน้ำมันกุหลาบหอมนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้ที่แบบว่า พวกเป็นหัวน้ำหอมอาจารย์นะ พวกน้ำหอมแบรนด์ดังๆ เขาก็มารับซื้อนะคะ ถ้าเขาบีบน้ำหอมออก อันนี้ก็จะเป็นที่เขาเก็บกันนะคะ ที่เขาเก็บกันได้ค่ะ นี่ค่ะเขาจะเก็บช่วงเช้านะคะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายมาแล้วเก็บไม่ได้นะคะ นี่จ้ะชาวบ้านกำลังเก็บ ชาวบ้านที่นี่ก็ใจดีมากจ้ะ เก็บกันนะคะ สวยๆค่ะ หอมมากเลยจ้ะกุหลาบ ดอกกุหลาบหอมมาก อันนี้คุณยายก็กำลังเก็บ เขาเก็บกันทุกวันนะคะ เขาจะเก็บกันทุกวันนี่จ้ะ นี่เขาจะเก็บใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ปลูกเป็นแนวค่ะ ปลูกเป็นแนว สวยมาก
Da?
สวยๆเลยจ้า อันนี้เป็นที่เขาเก็บข้างทางนะคะ นี่นะก็จอดรถพากันลงมาเก็บ มาดูเขาเก็บค่ะ มาดูชาวบ้านเขาเก็บ หอมมากเลยค่ะ เขาบอกกลิ่นหอมมากเลย ที่เขาเป็นเอาไปทำเป็นหัวน้ำหอม เป็นโลชั่นต่างๆ เป็นสบู่ นี่ค่ะ ก็จะมาจากกุหลาบตัวนี้แหละค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร คือ กุหลาบนี่คือเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ความหอมของกุหลาบนี่แหละค่ะ กุหลาบบัลแกเรียนี่แหละค่ะ ที่เขาส่งออกนอกค่ะ สวยมากค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีสองสาวมาถ่ายรูปนะคะ เขาก็จะเริ่มเก็บอีกแถวหนึ่งแล้วนะคะ
Какво съм избил, какво съм ми да
По едно и също време. Няма как.
เก็บช่วยเขาดิบุ๋ม เร็ว
ฮัลโหล มีน้ำบ่ล่ะ
ก็ดูตรงหนามมันดิ
Ето така.
ตะกะ
Не, ето така. Ето така.
อ๋ออ๋อโทษ
อันนี้เขาก็จะสอนวิธีเก็บนะคะ ว่าให้เก็บตรงไหนเด็ดตรงไหนไม่ให้มันโดนหนามมัน
На една страна.
อ้าว
Не да ги дърпате напред.
มืออะไรนี่สิมารับจ้าง
А?
Do you want to help us?
Ask how much you pay for one day.
Това ли им дал?
<laughs>
Too expensive work.
ให้เก็บเหรอ ให้เก็บเขาสอนวิธีด้วย คือเด็ดเด็ดยังไง ฮะ
เด็ดจะให้มันโดนหนามมางัดขึ้นนะหนู บุ๋มโชว์หน่อยดิ
เนี่ยเหรอ
ดูเขาเก็บอะหนูงัดขึ้น เออ
จะขุนไหม
อันนี้วันนี้เราไม่ทำงานเรามารับจ้างเก็บดอกกุหลาบนะคะ <laughs> ก็จะไปรีดเอาน้ำมันมันค่ะ ทำเป็นเครื่องหอมทำเป็นสบู่ หอมนะ สาวบัลแกเรียก็สวยนะคะ
อืม
ก็พูดภาษาอังกฤษได้ก็ไม่บอกกันเลยแต่คนเนี้ย เดี๋ยวนี้นายจะพามาดูตรงที่เขาเก็บไปใส่รถไว้นะคะ ที่เขาเก็บได้
เขา
นี่จ้ะ ที่เขาเก็บแล้วเขาก็มาใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ใส่ถุงไปส่งโรงงานค่ะ ไปส่งโรงงาน ไปขายส่งโรงงาน สวยมากเลยค่ะ ชมวิวไปด้วยนะคะ ป่ากุหลาบ